เพื่อนๆจ๋าเจอลูกตำลึงเนี่ย ที่เขาว่ามันเป็นยาน่ะ เนี่ย มาเที่ยวนาค่ะเพื่อนๆมาเที่ยวนาวันนี้มาเที่ยวนา มาเล่นนาจ้ะเพื่อนๆจ๋า กระแทกกระแทกก้นขาง อ่า หน้าเดียวหน้าไก่กันนะจ๊ะเนาะ อุ้ย เขาไม่สวยเลยเพื่อนๆมีหญ้าหลายหลาย หญ้าหลายก็เขา เขาปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรด้วยจริงๆเขาน่าจะปลูกตรงเอ่อ ไม่ไม่ไม่นั่นกับที่เราเนาะแต่ว่าเขาปลูกใกล้กับที่เรา ไม่รู้ มันเป็นคลองที่เราเลยอ่ะโอ้โห ข้าว ข้าวหรือหญ้าวะ <laughs> เพื่อนๆข้าวหรือหญ้าดูสิ จะได้กินไหมเนี่ยโอ้โหยตรายตราย หญ้าหลายอีหลี ไม่รู้สวนเราถึงไหน ดีมันยังเดินได้นะ <laughs> หน้าหน้าฝนนะคะเพื่อนๆฝนตกทุกวันเลยอุ้ยกล้วยกล้วย กล้วยสุกคาเคีย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องนะ กล้วยสุกกล้วยสุก เออ ฉันกินเลยแหละคนข้างบ้านเรา โอ้ยอะ <laughs> กล้วยสุกคาเคีย <laughs> กินกินพี่น้อง กินกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าหวีละสามสิบห้าบาทอันเบอร์เริ่มเลยตอนตอนตอนซื้อมัน มันไม่มีเวลาถ่ายเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้นานเราถึงตรงไหนวะแล้วจำไม่ได้เลย อืมหวานหวานเพื่อนๆจ๋า จากธรรมชาติ อืม คลองนาโอ้ตายตายล้มล้ม <laughs> ล้มล้ม อืมน้ำไหล อืม อืมน้ำไหลเพื่อนๆ ฝนตก ข้าวนาเยอะเอ้ยน้ำเยอะเลยค่ะ น้ำเพียบ ฝนตกแต่หญ้าก็เพียบเหมือนกัน อือฮึ โอ้โห แต่ละที่จ้ะเพื่อนๆมีแต่หญ้าเลย มีตรงที่เขาไอ้ มีนิดหน่อยที่สวยนอกนั้นมีหญ้าทั้งนั้นเลย ที่ ไม่รู้ของเราถึงไหนเราไม่รู้ จำไม่ได้ <laughs> จากไปหลายปี จำไม่ได้เพื่อนๆจ้า คงจะถึงนี่แหละคิดว่าเนาะ ถึงตรงนี้นั่นน่ะ ฝั่งเนี้ยถึง หรือว่าตรงไผ่นั้นไม่รู้จำไม่ได้ ฟ้าโอเค วันนี้แดดก็แดดอยู่จ้าแต่ว่ามีมันเป็นแบบฝนจะตกจะตกมาเลยไม่ค่อยร้อนวันนี้ วันนี้ไม่ค่อยร้อนจะเพื่อนๆจ้า อ๋อเขาขุดคลองน้ำแบบนี้โอเค ขุดคลองน้ำรอบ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  โอเค สวยสวยก็โอเคอันนี้อันนี้ของอ่าเพื่อนบ้านเนาะ อันนี้ของเรา แต่เราก็มาเดินที่ของเขา เพราะของเขามันที่กว้างกว่าที่เดินนั่นเดินได้ เป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้องพี่น้องเอ่อ ฝ่ายฝ่ายแม่พี่น้องฝ่ายแม่ เขาทำบ้านหลังเล็กๆไว้เป็น เถียงนาน้อยสวยอยู่เนาะ งามบ่เพื่อนๆจ้ะ อือฮึ ตกลงโคกหนองนาเราก็ไม่ได้ทำเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าฝนตกมากฝนตกทุกวัน ฝนตกทุกวัน ไม่ได้ทำค่ะ งวดนี้ไม่ได้ทำค่ะ เนี่ยนาเขา อันนี้สวนฝรั่งปลอดสารพิษ สวนฝรั่งปลอดสารพิษแต่ก็ไม่สวยหรอก เขาก็ปลูกปลูกตามมีตามเกิด <laughs> ปลูกตามมีตามเกิด เนาะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น น้องเคยเป็นคนทำเนาะ นะ ที่เราก็ไม่เยอะหรอกเพื่อนๆแต่เราจำไม่ได้ว่าถึงตรงนี้หรือว่าถึงต้นต้นยางนู้น จำไม่ได้ อันนี้ก็สระของเขาบ่แม่นของเรา ของเรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวจะให้ดูที่ที่ว่าจะทำ แต่ก็ไม่ได้ทำหรอกเพื่อนๆเพราะว่าฝนตกทำตอนที่มันหน้าแล้งหน้าแล้งถ้ามากๆถึงจะทำนี่ค่ะที่ของเราที่เราจะทำ เขาดึงเขาทำยังไงเนี่ยดินมันก็ไปหาของเราหมด นี่จ้ะที่ของเราที่เราจะทำ ตรงที่ เนี่ยตรงถึงนู่นเลย ที่ว่าเราจะทำเนาะ สวนยางตรงนั้นด้วย นี่แหละ ก็รอดูแต่งวดนี้คงไม่ได้ทำเพื่อนว่าจะมารีวิวนี่เลย ดันไม่ได้ ไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ฝนตกมากไม่ไม่กล้าทำ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันอีกเนาะ สวนฝรั่ง ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ